แต่ถึงเงินไม่จอดเบอร์เรียกอีตายเดียว
ไม่กัน
เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเลยไหม
ครับผมรู้แล้ว
เรามีสิ่งของผิดกฎหมายไหม
ไม่มีครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นก่อนเนาะ
ครับ ไม่มีเลยครับผม
แต่ถึงทำไมเจ้าหน้าที่เรียกไม่จอดอ่ะ ถ้าเด้งตัวเลยถึงเราไม่จอดเลยเนาะ
ครับ
เราเจอเล่นเจอเลย
อยู่ปานครับ
อัน
ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจของตัวอย่าโดด ปัตตาลุงเนาะ
ครับผม
ที่เราเคยตักสอบถามมันก่อนใช่ไหม
ไม่เคยได้เลย
ตอนนี้เราเป็นบุคคลตามหมายจับแล้วเนาะ
ครับผม
มาจับไปเลย ว่าเราคือบุคคล ตามหมายจับของศาลจังหวัด ภูเก็ต
ครับ
ลงวันที่ 4 มิถุนายน 2567นะ
ครับ
โดยนายณัฐพงศ์
ครับ
อูยันคือเราใช่ไหมครับณัฐพงศ์
ครับ
ซึ่งกระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุน ในการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
ครับ
และเป็นผู้สนับสนุนการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
ครับ
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนหรือ เปิดหรือยินยอมให้เป็นให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดย มิได้มีเจตนา เพื่อตนหรือกิจการที่ตนเกี่ยวข้องโดยประการที่รู้ หรือ ควรรู้อาจจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ ความผิดทาง อาญาอื่นใด
ครับ
ซึ่งบุคคล ในรูปนี้คือเดียวคือเราใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับซึ่งตั้งแต่หลังวันที่24 มิถุนายน 2567นี้ ตำรวจได้มาจับกุมเราตามมาจับนี่เคยมีไหม
ไม่มีดีนะครับก็มีไหมป่ะ
คือมือง่ายแต่ว่าตำรวจไม่ได้มาจับเราที่ใช่ไหม
ครับ
ครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะนำควบคุมตัวเราไปทำบันทึก
ครับ
แต่ก็รอให้ ของ สถานีตำรวจ ภูธรเมืองภูเก็ตมารับตัวเรา
คือเราต้องรอไปแล้วเรากว้างข้างไว้ก่อนไปเลย
ครับ
มาต่อเดี๋ยวตำบันทึกจับกุมเดี๋ยว
ตัวภูเก็ตมารับ
ชอบพ่อภูเก็ตมารับตีชอบพ่อเขาอย่าทน
ก็อย่าโดน
วันนี้เลย
วันนี้ นะวันนี้เราทุกควบคุมตัวแล้วเนาะก็เล่นยังไงคือเราทุกจับแล้ว
ครับผม
เนาะเรามีทิฏฐิ
ไปผม
ได้แป๊บเดียว เรามีทิฏฐิให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะเรามีทิฏฐิจะปรึกษาแต่ได้ก็ได้นะ
เอาเดี๋ยวก่อนครับ
นะเราเป็นบุคคลตามหมายจับถูกต้องไหม
ตัวอเมริกันครับ
ได้เราเป็นบุคคลทุกตามหมายจับถูกต้องไหม
ครับผม
และไม่เคยทุกจับตามหมายจับไม่นี้มาก่อนถูกต้องไหม เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เรียกเราก็ไม่จอด
ครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ไลน์มา
ครับครับที
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ข้อห้ามันยาวเนาะ
ไอ้ปีเมา
แต่ว่าสาเหตุนั้นมันเกิดจากเรื่องนี้ นะเราเกิดค่ายบัญชีให้ใครมั่ง
ไอ้ผีเราก็บอกก็ไปเล่นเกม
เล่นเกมค่ายไปในราคากี่บาทตอนนั้น
ใช่เลยแต่พวกก็ไม่คิดอะไรมาทำให้เป็นนี่
ตามรอยแต่รู้ไหมว่าเขาเอาไปทำความเสียหายกัน เยอะเข้าใจไหม ไปโลกค่ายรถเขานะ ไปโลกค่ายรถเขาราคา70,000 บาทอยู่ถึงให้เขาวางมัดจำอยู่รู้ไหม รู้ไหม
ไม่ครับ
เนี่ย
มันไม่ตอนนี้ภูเก็ตตัวมันไม่หรอ ไอ้ไม่ก็ภูเก็ตที่ตัวไอ้ก็ว่า ผู้ที่ให้มันจะตึงเบิ้ลนี่ครับ
แต่ว่าจ่ายผู้ได้ไม่ถึงหมื่น ถูกไหมแต่ว่าเขาลอกกัน70,000แต่ถึงไงเขาลอกโอนมาจำทีละ3,500ไง รู้ไหมแต่ว่าตามว่า เราขายบัญชีเขาจริงไหม
ไม่ใช่แค่ก็บอกไปเล่นเกมกับซึ่งก็ไอ้เบียร์ผมไม่ใช่
ก็เหมือนกับขายอะไรน้องเขาให้เบียร์เราไปให้บัญชีเขา รู้ไหมเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วเราให้เขาไปกี่บาท
ไอ้บัญชีเลย คือเป็นเรือ
เข้าบัญชีเราไปก็ตามเรากี่บาท
ไปได้เลยครับ
ตามรอย นี่นะนี่คือบทเรียนเนาะ นี่ไปตึงภูเก็ตนะรอบนี้เนาะเอาเดี๋ยวปีก็ได้รูปผลเนาะ
ถึงว่าผมอะไรก้าวอะไรกันปีก้าวไป
ดูเรียนไหม
เดี๋ยวคิดดีนี่มาตอนนี้รถที่เราตาม
บ้านมากินนี่มาตอนนี้ผมนี่ไปเงินเลยพี่นี่ผมไปกับไม่อยากไปเลย แต่นี่ผมไปเงินไม่ว่า
นี่แม่เยอะ
มันก็เยอะ
แม่มันต้องเรียกตอนนี้เบอร์นะ
เราลงจุกต้องเบาดิ
ไม่ไปทางไหนนู่นเลย
ไม่ต้องร้องเอง
ไปทางนี้ทางไหนนู่นครับทางไหน
เพื่อรถได้เดี๋ยวกี้
เอา
เอานี่เล่นกับแมว
โอ้มันก็หนูกันได้ไหมค่ะร้อนนี้
ไม่เล่นได้ผมตรงแก้
ผ้าไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เบื่อค่ะ
ป้าไปบันทึกตีลงปักเก้าเลยก็เดี๋ยวชอบพ่อภูเก็ตมาดับตัวครับ
อ๋อไปภูเก็ตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องรอมาเดี๋ยวรองรอยหลุมจะพี่ได้ไรนี่แต่เปิดบัญชีให้ก็เฉยๆนี่ค่ะค่ะ
แม่ต้องไปกันไหมผมกัน
ตามเนี่ยคนกับมาทุกทำไมร่างกายได้ไหม
มันปื้อมั้ง
ให้บาดใจเพื่อตำรวจเอากล้องเอาอะไรให้บาดใจนะผมตัวจะรอไปตะลุงนะครับนะ
ค่ะ
ให้บาดใจให้บาดใจกัน
แม่ต้องไปภูเก็ต
ตามไปวันนี้
ไม่ตีร้องร้อยแหนงไม่ใช่เด็กแล้วลูกผู้ชาย
เดี๋ยวเมย์ต้องไปภูเก็ตกันไหม
ถึงแต่ว่ามันออกที่หนูก็ภูเก็ตมันเปื้อครับคือมันเปื้อมันก็ไม่ใช่เข้าใจนี่
แม่จะตามไปที่โรงพักก็ได้ครับหรือว่ามันเพื่อก็ได้
ลงปักสีเขานี่ใช่ไหมคะ
โรงพักที่ภูเก็ตนะครับพอแต่เดี๋ยวก็มารับเลย
ตัวเด็กก็มารับเลยกันนะเนอะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมอาจจะไปบันทึกก่อนแต่เดี๋ยวถึงกับประธานก็มารับ
คือก็มารับวันนี้เลยว่าเป็นเปื้อค่ะ
รับวันนี้ครับ ประธานก็มารับวันนี้ มีอะไรกับประธานผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ก็เบอร์ผมก็ได้ครับมีได้ก่อยโต
นี่เดี๋ยวผมลงไปรับไปไหม
รถบอกเมย์ตามว่าจอดอยู่ไหน
แม่ตัวรับแมวตัวรับแมว
อยู่รับอยู่น้อย
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวเวลาแม่ไปโรงพักเขาวนก่อนแม่ตื้อไป
เดี๋ยวเมย์คนเดียวเดี๋ยวเมย์ตามไปถึงบัตรประชาชนนะ
อยู่มันเล่นในห้องไม่อยู่อะไรเลยอยู่ในกายเลย
คือมานั้นก็มันก็จ้างให้มันเปิดบัญชีให้มันได้เกี่300นี่ค่ะแล้วงานก็คือมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ โอเคนี่ผมแจ้งให้แม่ทราบก่อนว่าผมพาไปไหนนะปะเนี่ยครับนะ
ค่ะค่ะ
ได้รู้ว่าลูก
นี่เบอร์โทรกันทุกกาทุกเก่านี่
ทุนกามาครับ
อันพอตื่นนึงกี่เล่มั้งไงไม่นั้น
นุ่มมาแบบไงอ่ะ
ไม่ตีแหลนร้อยนี่เป็นไม่ตั้งมาอะไรอุ้ยอะไรค่ะตั้งแต่เข้าใจ
เอา น้องปาน นี่ โมบีบีก็จับน้องแล้วเนาะ จับเร็วเราจับแล้วหน้าวันนี้ ก่อนหน้านี้เราตักมาตีได้
ทีอะไรติ๊กต็อกทีครับ
ติ๊กต็อกเหรอ ตักมา ตอนนั้นจ่ายเฟซก็เหรอตักมา
ต้องเองครับ
ต้องตัวเองเลย แต่ว่า พอแต่ว่าก็เวลาก่อนไม่บอกตัวก่อนใช่ไหม ทำไมถึงไม่อยากบอกตัวกัน
ยังไม่
ยัง
อยากอยู่บ้าน
อยากอยู่บ้านยังไม่พร้อมใช่ไหม ถึงรู้เลยไหมว่าทำไมถึงตัวไม่จับเมื่อที่อธิบาย เรื่องเกิดจากเงินรับเลยนะ เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดกันนี้นะ เนื่องจากมันมี ผู้เสียหายนะเขาไปร้องทุกข์แจ้งความที่สภ.เมืองภูเก็ต นะ ว่า มีการโพสต์ขาย รถนะแบบรถจำนำเนี่ย นะ รถเครื่องในราคา70,000 บาทนะ แล้วก็มีคนสนใจมีคนหลงเชื่อไงพอมีคนหลงเชื่อปั๊บก็ให้วางมัดจำก่อน3,500นะผู้เสียหายก็ได้ โอนเบี้ยไป ใช่ไหม3,500เปิดจะมัดจำไป นะ หลังจากนั้นเขาแยกโอนไปแล้ว ผู้เสียหายยับอี รู้ทึกตัวแล้วว่าน่าจะเป็น แก๊งหลอกลวงแหละ ต้มตุ๋นแหละก็เลยไม่โอนแล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดีซึ่งบัญชีที่เขาโอนนะ ใช่มันเป็นบัญชีน้อง ซึ่งนี่ปีก็ไม่แน่ใจว่าบัญชีน้องกันเอาไปใช้กระทำความผิดนั้น กี่บัญชี รู้ไหม นั่นเลย เด็กเด็กที่ไหนอะที่น้องให้ก็ไป
ร่างงานเลย
แต่วันน่ะ
ร่างงานเลยสิปีไป
อ๋อร่างนั้นเลย
แต่ก็ไม่อยู่เขาไปทำงานอยู่อะไรวะไหนไม่รู้
เขาไปไหนอะ อืม
ซึ่งเขาบัญชีเขายัง บัญชีเขายังกับเขาก็เคยเปิดกันเหรอ
อืม แต่เปิดของเองไม่พ่อไว้เอาของเปิดไปทำปนันเนาะ
ผมก็คิดว่าเป็นก็ไปเล่นเกมเรื่อยๆกันนี่ก็ไม่คิดกันเลย ว่าปลาทำได้เป็นไง
อืมจึงให้เขาไปนานเลยไหมน้อง
การใจได้ครับปีไหนผมก็ไม่ถึงระดับปีนะ
ปีหนึ่งเลย
ตั้งแต่ผมรู้ว่ามีคนตั้งมาในเฟซบุ๊กไว้
นี่เขามารอง เหตุเกิดนั่นเขาว่าประมาณปี66นะ
ครับ
พฤศจิกายนปี66ก็ความเสียหายผมมันเกิดมาแล้วเนาะ
ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นกับบัญชีของเราเนี่ยเอานี่ปีตามก่อนนะเป็นบัญชีธนาคารได้ที่เราให้เขา
CIMB ครับ
ไทยพาณิชย์ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นไร
ที่ไม่คืออะไรไม่รู้จักกัน CIMB
ไทยพาณิชย์ไหมเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ CIMB
ครับ
ใช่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  ถูกถูกถูก อืมผมมวกแก๊งนี้มันจะจ่ายบัญชีซับไปซับมากันอยู่นะ มันจ่ายบัญชีของน้องเท็จครั้งแรกครั้งที่สองมันนี่จ่ายบัญชีของอีกคนหนึ่งทำไว้สลับกันนะ
อยู่เส้นไปตึงมาแล้วมันโอนไปโอนมาไปนั่นเลย
อืมมัน ถึงปล่อยเห็นเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอยู่ปากทางก็เรียกถึงกันเพื่อ
ไม่รอมาไม่อยากจอดเลย
ไม่พร้อมไม่จอด
มันจะไปจากกินนี้ตอนนี้ผมนี่บิดเบือนด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามมานะ
ครับ
แต่ตามการตรงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้พอจบเจอเราจับเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ รู้เรานี่แล้วเจ้าหน้าที่ตรอมไหม
ไม่ครับ
จับเราบ้างไหม
ไม่
ไม่มีนะ
ครับ
มีใครเล่นยาบบ้างไหม
ไม่มีครับ
มีคู่
ไม่
มีแบบว่าเอาเบี้ยงไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะ
ครับ
จับพิษได้ก็เรามีสู้ได้บ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
ถึงก่อนอีมาเดี๋ยวเราได้ปบเมแล้วเนาะ
ครับ
ปบเมปบเมแล้ว นะปบเมแล้ว เดี๋ยวก็ทำบันทึกจับกุมเดี๋ยวก็ตรวจต้านเลยให้ดีนะว่าได้ที่ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องเราก็บอกว่าแก้ไขได้ถึงในเรื่องข้อหาเนี้ย ที่ว่าปีเขาแจ้งให้ทราบแล้วเนาะ เรารับทราบปราบเราปฏิเสธ
รับครับ
รับทราบปราบเนาะ เดี๋ยวปีได้ ลงในบันทึกจับกุมเราให้การรับทราบปราบนะเพื่อจะเป็นประโยชน์นะส่วนเราให้การแม่การกับปีได้แจ้งไว้ให้ทราบแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
นะแต่ว่าหลักๆคือการจับกุม เราก็ไม่ใช่ว่าการดีนักให้มากมายอยากให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าที่เขาบอกเจ้าหน้าที่เอาไปตรอมไปตรอมไม่จ่ายนะ บางทีคิดไปเอง นะคิดไปเองคิดแบบมันน่ากลัว
ครับ
ที่จริงการที่ว่าการมอบตัวนี่เป็นเรื่องดีๆสุดถ้าเรามีหมายจับ นะ นี่ปีตั้งตรงคุมไม่ทำเลย
ไม่คุ้ม
เท็จเรื่องนี้นี่อย่าทำเลยเนาะ
ครับ
ถึงบัญชีนี้อายัดเลยไหม
ผมจะไปแจ้งอาญาเองครับ
ทำอายัดไปพอปีไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ก่อเหตุคดีอื่นไหม
ตั้งแต่แรกกับนายนี่ก็นายก็เบียอยู่ในเบิร์ว่าเลยในบัญชีนะ
อืม
นี่ก็คือตัดสินใจไปกันให้กับรถเครื่องไว้
อืม
ไปเยียวเยียก่อนนี้ที่ให้กูโก้ก่อนนี้
อืม
ไปตั้งนายภูเก็ตนั้นก็แจ้งอาญาไว้จ้ะมันทำอะไรไม่ได้
อืม ก็คอยทำงานนะ
ครับ
ทำงานเก็บตังค์เสร็จเราก็อายุอย่างน้อยนะอนาคตยังมีอายุอย่างน้อยนะอนาคตยังมีไม่ฟื้นน้องผิดพลาดเราถือว่าเรา รู้เตาไม่ถึงการไม่ตันก้น นะ อย่าไปคิดได้มากนะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไว้เจ้าปองภูเก็ตเข้ามารับเขาแล้วเดินทางมานะ ส่วนเรากินได้ก็ ลองแจ้งมาเลยนะเดี๋ยวผีได้ห้าให้กินได้เลยนะทุกจงทุบยาได้ก็อีทุบได้ก็บอกปีปีก็นะอีทำได้ก็บอกปีปีก็สักนิดนะเพราะว่ามันอยู่ในความ ควบคุมของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะเราอีไปเดินไปเซเว่นมันเดินไปไม่ได้เลย
ครับ
นะ
ครับ
โอเคนะ นี่เมย์ซื้อข้าวมาแล้วนะ ไงอาจจะเป็นมือข้าวที่อร่อยที่สุดก็ได้ นะ ถูกไหม
ครับ
เออทีนั้นก็ อย่า จำไว้เลยว่าโก้งเราเนาะอย่าให้ใครจ่ายนะอะไรที่เป็นจิตของเรา
เออ
เออ ถืออายุอย่างน้อยผิดพลาดได้น้องอย่าไปคิดให้มากไม่มีใคร ว่าได้น้องดิ นะ